วันพุทธที่16กันยายน2563แรม14ค่ำเดือน10ปีชวดสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส,สบ,บดีการงานเรื่องงานค่อนข้างดีเลยค่ะไม่ว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือคนที่ทำงานออฟฟิศมีโอกาสสูงนะคะที่จะประสบความสำเร็จในกรณีคนที่ทำงานบริษัทคุณจะได้รับความไว้วางใจจากเจ้านายให้ทำงานใหญ่มีโปรเจกต์ใหญ่เป็นงานที่ค่อนข้างจริงจัง มีโอกาสได้พรีเซนต์โชว์ผลงานของตัวเองคุณก็สามารถทําสําเร็จรุ่วรงไปได้ด้วยดีนะคะคุณจะได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการตอนนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเป็นที่สนใจเป็นที่จับตามองของคนรอบข้างค่ะแถมมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตําแหน่งได้รับรางวาัลหรือได้รับการชื่นชมยกย่องแต่ในทางกลับกันนะคะก็ต้องระวังสายตาจากคนรอบข้างเพราะถ้าโดดเด่นมากเกินไปก็อาจจะมีคนหมั่นไส้ หรือมีคนไม่ชอบคุณซึ่งอาจจะนําพาความเดือดร้อนมาให้ภายหลังได้นะคะส่วนใครที่กําลังรอเรียกเข้าทํางานคุณจะได้รับการตอบรับหรือได้เริ่มงานใหม่ค่ะการเงินให้ระมัดระวังเพราะอาจจะมีเหตุมีเรื่องของความผิดพลาดลงทุนไปแล้วอาจจะไม่ได้กําไรตามที่คาดคิดไว้ระวังเรื่องของการลงทุนที่มีความเสี่ยงใช้เงินแบบผิดที่ผิดทาง หรืออาจจะเจอปัญหาเรื่องเงินเพราะความประมาทของเราเองได้นะคะความรักสำหรับคนมีคู่คนรักของคุณถือว่าเป็นคู่ดั้งเดิมของคุณเลยค่ะ มีดวงวาสนาที่ต้องมาใช้ชีวิตร่วมกันให้ระวังการเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเขามากเกินไปอาจจะทําให้เกิดความอึดอัดใจได้ค่ะและถ้าได้คู่ที่อายุมากกว่าเขาจะดูแลเทคแคร์เราอย่างดีจนเรารู้สึกว่าเรารู้สึกกระดุกกระดิกไปไหนไม่ได้เลยจัดการทุกอย่างจนรู้สึกอึดอัดเพราะฉะนั้นต้องคิดซะว่าเพราะเขารักเราเขาถึงทาทุกอย่างดูแลทุกอย่างให้กับเรานะคะความรักสําหรับคนโสด ถ้าตอนนี้ยังไม่มีคู่ไม่ต้องวา้าวุ่นใจไปนะคะไม่ต้องเป็นกังวลไปเพราะตัวคุณเองเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วค่ะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่เจอเท่านั้นเองเดี๋ยวถึงเวลาคุณก็จะได้เจอกับเขาคนนั้นอย่างแน่นอนค่ะส่วนถ้าใครที่กำลังคุยคุยกันอยู่ก็ระวังในเรื่องของการที่เข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขามากเกินไปนะคะจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดได้ค่ะในเรื่องของสุขภาพระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับกรรมพันธ์ มันจะสืบทอดมาถึงเราได้นะคะอีกอย่างหนึ่งก็ให้ระวังในเรื่องข้อมือถือของหนักทำให้เรามีอาการปวดข้อไม้ข้อมือนะคะโชคลาภไม่มีค่ะแนะนำว่าให้พักการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก่อนนะคะ